นี่ครับ ผมถาดใหญ่ๆจะขอชิมก่อนนะ นี่ครับ
ไม่ได้กินฝีมือจ่าหลายวันแล้ว
นะ หลายวันแล้ว อืมนี่ครับ เอา เอานี่ เห็นหอมพร้อม เอากันเด้อครับ อืม
อืมกำลังเจาะ
อืม อืม นั่ง คนท็อปกินน้อยครับมือมือนี้
กินเยอะครับจ่า
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว
ได้กลับบ้านนะครับ
กลับบ้านมันไหนเนี่ย
กลับบ้านวันที่สาวครับ
อืม
เป็นไง
ครับ
แซ่บบ่
อืมหิวข้าวเลย
อืม
กินยังไงให้เหลือครับเนี่ย
จริงเหรอ
แซ่บๆมั้ง รอยข้าวพี่
เอาเลยครับเนี่ยเอา
นี่ครับมีพี่เขาอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
อืม ไงบีม ได้ป่ะ
ใช่ครับ
อืม น้องๆไปงานมาครับ ก็ วันนี้ฐานนี้ ผมว่าหมด เงียบเสร็จจากงานเวลางานก็ทำงานครับ เวลากินก็กิน นะครับ หายไปจากคลิปวันหนึ่ง ไงพลท็อป
อร่อยครับผมลองกินเห็ดหน่อย
นี่ครับพลชัยภูมิกลับมาแล้ว เอฟ ซี ถามหา เขากลับมาแล้ว
อืม
คำคำใหญ่ๆให้เขาไปดูด้วย บีมเป็นไง
ร้อนครับร้อน
อืม อืม
นั่นแหละสองแผ่นนั่นแหละ
ปกติเนื้อนี่เขาไปทำ หมูแดดเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาผัดกะเพรา
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อิ่ม
มาพี่เนาะ นี่ครับ พี่ลอยครับเจ้าของกุ้งโลเท่าไหร่นะพี่
สามแสนห้า
<laughs> ได้ไปงานของเขาไหมเนี่ย
เปล่าอ่ะพี่เข้าเวร
อ๋อ นี่ครับคำใหญ่ๆครับโอ้ขอเห็นหอมใส่น้ำ นี่นี่เบิ้ง นี่ครับ อืม อืม เป็นไงดำ
แซ่บครับ
อืม บางสายเนี่ย
ยังครับ
นี่ครับ ความทั้งกินข้าวทั้งหวานชื่น สายไม่บาง ฝากไปผ่านหน้าจอไหม
น้องอะไรน้องอะไร
บอกน้องเลยนะ
น้องอะไร
เจ้าครับ
นี
เยอะอื่ ม
ถูกคนหรือเปล่าครับ
บอกว่าบอกว่า บอกว่า
คิดถึงครับ
อืม
คิดถึงได้พรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้ว
พรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้ว
คนท็อปก็รอไปก่อนนะ
คนรออย่าท้อนะครับ เพราะว่าคนรอถ้าท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ ถ้าถือเป็นลิง ลิงหลอกเจ้า เจ้าอะไรไม่รู้
เหลือเธอไปยืน
หืม
เขาถามกันเนี่ย
ครับจ้า
คลิปต่อใครคิดได้ไง
โอ้ยผมไปเรื่อยครับ เพราะว่าผมผม
เอาเลยตอบ
เอาไข่ตอกดิ
เอาไข่ตอกเลยเนี่ย
หัวดอก
สิบใบอะ เลือดดินเลือดไม่ไหล
เทพเล่าอ่ะ
อ่ะโอเคครับ ขออนุญาตกินเขาวกันนะครับมาเบิ่งกันว่าถาดนี่สิเบิร์ดบ่หมดไหม
หมดครับ
ครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ